พี่น้องอยู่หมองนี้ macaronRéau เนี่ยพี่น้องหมองเฮ็ดเลยเฮ็ดอยู่กับหมองเด้อ ขนมดังของฝรั่งเศส มาการองมีทุกรส เนี่ยพี่น้อง ที่ซื้อไปให้ย่าเฒ่าเป็นของของขวัญเนาะ ไคโอเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใกล้บ้านโมสิคามาเยลอยู่ไคโอ งาม มีทุกยี่ห้อ มีทุกรสบ่น่ะ แล้วมันสามารถกินได้อยู่หม้องนี้พร้อมพี่น้องนี่ นั่งกินได้พี่หานไปจ่ายแล้ว เพื่อนอยู่หม้องนี้เขาเฮ็ดเด้เพื่อน มากะฮงอันนี้รสเอ่อ โคโคนัท อืมสิมาซื้อของ เป็นของขวัญวันเกิดให้ย่าเฒ่าเนาะเก้าสิบแปดปีนี้บ่ มาเบิ่งมีของขายหลายอย่างเด้อพี่น้องจ๋า ของขายหลายอย่าง อืม มีหอกกระตา อันนี้ปาเต้ อืมบูชี งามงาม เบิ่งกระตาหน่อยตะหักเนาะ กระตาหน่อยก็มีขายใช่ยายพ่อ <laughs> สิโทรมียอง
C'est très mignon, oui.
เออนี่ของขายหลายพี่น้อง นี่ โอ้ยาเซาสิ มีปัด มักกะโรนีเนาะ นี่มักกะโรนี พุ่นน่ะมีของขายหลายอย่างป้าพี่น้องได้แล้วบัดนี้ อ่าเบิ่งบรรยากาศ มีฮอดแชมปิญองมีฮอดเห็ด เขาผลิตหม้องนี้เฮ็ดหม้องนี้เลยพี่น้องนี่ อ่าเบิ่งเห็ด ให้เฟเบียงเหรอพ่อ
Hein?
ให้ สิโบ
Ah, c'est joli, c'est joli.
Ouais.
C'est magnifique. Hein.
Je vois chérie. นี่ combien t'as payé?
Euh, dix-sept et quelques, dix-sept cinquante.
เออสิบเจ็ดยูโรพี่น้อง เอาไปฝากกับย่าเฒ่าเอา บรรยากาศ
C'est très beau. Hein.
Oh, on peut manger ici.
Oui, pour le brunch, le petit déjeuner ici, le, tous les dimanches matin.
Ah,
Et c'est là-bas qui prépare les œufs. T'as le menu là-bas du brunch.
d'accord.
Il y a des œufs, il y a des galettes, il y a des, des plats asiatiques aussi.
เออมากินนี่ ก็ได้ เออเบิ่งเห็ด เอาเห็ดไปแกงได้อพี่น้อง เออเขาเฮ็ดดีเนาะ อาไคโอ ผลิตหม้องนี้อ่า
Je vais voir le, le menu du brunch, d'accord?
วิ
On peut le faire un jour.
พี่หานไปเบิ่งอันนั้น พี่หานไปเบิ่งอัน เมนู นี่มากะฮง ผลิตหม้องนี้กินหม้องนี้ ขายขายเขตนี้ขายซุหม้องแล้ววะ เขาเฮ็ดเองมากะฮงมากะฮง ขนมแซ่บ ขนมฝรั่งเศสเบิ่งนี่พี่น้องนี่ละมากะฮงไง มาเด้อพี่น้องมาซื้อหม้องมัน แซ่บ ละลายในปากเด้ โอ้ยบรรยากาศ ทุกวันอาทิตย์ยามมื้อเช้ามากินอาหารเช้า อ๋ออีพ่อถ่ายรูป ไปพี่น้องบัดนี้เข้าบ้านก่อน มาหาเสือน ดอกแคป่าหลายหลาย โอ้คนจอดนี่ Ouais, il y en a beaucoup de monde sur les tous les dimanches, c'est ça?
Oui, oui, tous les dimanches matin, ouais, ils font brunch.
Alors, le menu, c'est quoi là?
Je te le dis, dans la voiture, là.
D'accord.